อ้ายแหนมเนืองนี่มันของดีคักเนาะผักนี่ <laughs> เมนูไฟเบอร์ กินปุ๊บ ขี้ปั๊บ ผู้ใดเบิ่งตอนกินข้าวแซ่บแท้ได้เปิดคลิปมาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าแล้ว <laughs> เน้นๆเลยเน้นๆเลย
มีคนโทรหา ฟ้าวล่างจากโทร lightkira channel
สวีดัสสวัสดีคนครับคุณอยู่กับผมพี่ลุงหนึ่ง lightkira channel ครับวันนี้เรามาอยู่กับเกมด่านจ้วดชายแดนกับจ่าปืดใน part ที่เจ็ดกันแล้วเริ่ม part มาเราก็พบกับการโทรศัพท์เขาเอ้าไม่เสียเวลาพูดคุยวิ่งไปรับโทรศัพท์ก่อนระหว่างผมวิ่งไปนะฮะใครที่อยากให้กำลังใจง่ายๆเพียงกดไลค์สักครั้งหนึ่งก่อนรับชมนะครับผมโอเคไม่เสียเวลาไปรับโทรศัพท์เลยไผ่โทรมาเนาะ
เออ เปิดบ่
ครับผมปืดเองครับมีอีหยังครับท่าน
เมื่อเช้ามีคนพบศพชายบ่ทราบชื่ออยู่โรงเตี๊ยมหมีขี้เมา ปกติแล้วโซโลคีสิเป็นผู้จัดการเรื่องจังซี่ แต่ตอนนี้ฝากโตได้เด้อปืดเด้อคนของเฮาก็อยู่พุ่นแล้ว
โอเคครับผมรับทราบครับ
เดี๋ยวเด้อท่านได้ตรวจรถได้เอาจากไหนนี่อันทาก็นะครับมาถึงก็ต้องรีบไปเลยครับผมฆาตกรรมลึกลับเฮ้ยเขียนว่าฆาตกรรมลึกลับเอาแล้วงานนี้อย่าบอกนะว่าผมจะได้เป็นคุโดปืนอิจิ ความจริงมีเพียงหนึ่ง lightkira เท่านั้นเฮ้ยไม่ใช่เย้ยกระปีนละ
ผมมาแล้วครับมาหอแล้วครับไปคุยกับจ่าเหรออ่ามาถึงโรงเตรียมแล้วเอี๊ยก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 โอ้ยเดี๋ยวจักรยานสามล้อไปเลยนี่เกือบไม่เหยียบเลยนะลูกเด้อนี่แม่โอ้อ้าวไงเงือบ <laughs> ขอโทษนะของลูกไผ่บ่หูเด้อนี่มาละครับมาละครับนี่บ่ลงเตรียมหมีขี้เมาบ่ สวัสดีครับจ่า
เออจ่าบุยคอป <laughs> ซื้อดีเรียกว่าบุยบุยคอป <laughs> ผมอ่านถูกป่ะมันจะออกเสียงไงวะบุยคอปบือบือก็บ่
มึงมาขำซื้อกูอยู่หันละบักหามเอ้ยมีศพคนดับแนวอยู่หลังร้าน คนที่พ้อก็คือพนักงานทำความสะอาดของร้าน ตอนเกิดเหตุมีคนน่าสงสัยอยู่หกคนเฮาได้กักตัวไว้เบิดแล้วฝากโตหาเบาะแสทั้งเบิดในเด้อแล้วจังกลับมารายงานเฮาว่าพ้อหยังแหน่และก็บ่ต้องห่วงบ่มีไผออกจากหม้องนี้ได้ถ้าโตบ่อนุญาต
สอบปากคำผู้ต้องสงสัยค้นหาร่างกายค้นหาอาวุธสังหารโอเคได้ครับท่านเดี๋ยวผมจะสืบให้
ผู้ที่มองเห็นความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ถึงตัวจะเหม็นกุย แต่สมองยังเป็นเด็ก ชื่อของเขาคือยอดนักสืบรุ่นเก๋าคุโด้ ปื้ดอิจิ วันนี้เสนอตอนคดีฆาตกรรมปริศนาโรงเตี๊ยมหมีขี้เมา
<laughs> เป็นไดล่ะเฮ็ดซีนเพอเอิดเองเลยกูประตู <laughs> ปิดทอบเนี่ยอ้าวเข้ามาแล้ว ผู้ต้องสงสัยจากข้อมูลบอกว่ามีหกคนนับก่อนหนึ่งสองสาม สี่ ห้าพอจะได้อ้าวอีกผู้หนึ่งดิ เอออย่าบอกด้วยว่า ว่าหน้าเมียนหรอกมั้ง <laughs> เดี๋ยวหาอีกผู้หนึ่งก่อนนะครับว่าอยู่ใส่ประตูนี่เปิดได้บ่ประตูนี่เปิดบ่ได้ อันนี้ก็เปิดบ่ได้เอาต้องนับคนเนี่ยครบก่อนครับอันดับแรกเลยอ่านี่ไงคนสุดท้ายของเราอยู่ที่หกคนโอเคครบเลย จากประสบการณ์ที่ผมเป็นยอดนักสืบมาดนเติบแล้วก่อนที่ผมจะสอบปากคำผมต้องไปดูศพก่อนว่าเขาถูกฆาตกรรมมีข้อมูลอะไรมาบ้างจากข้อมูลจะอันนี้เปิดบ่ได้เอาว่าสิออกมองนี่ห้ามไงเราต้องได้ข้อมูลจากศพที่อยู่ทางหลังร้านก่อนนั่นไงผมเจอแล้วเขาอยู่หม่องนั้น
เอ้ยจากข้อมูลที่ได้มาเอ๊ะห่วยคือจังพ่อใหญ่สมานข้างบ้านนี่แหมแต่ในนี่เขียนว่าผู้ตายชื่อโอเล็กเบิ่งใกล้ๆดูล่ะ อ่าพ่อใหญ่สมานหนวดบ่ดกปานนี้โอ้ยเกือบแล้วเนาะพ่อใหญ่เจ้า
สวัสดีครับเปิดรายงานโตครับผม
โอ้ยโซสิมาเนาะที่โตนศพเนี่ยเว้ยท่า สองสาม ชั่วโมงเลยเด้นี่เอาล่ะเฮาว่าโตเริ่มจากการค้นศพเบิ่งก่อนเด้อแล้วจังไปหาอาวุธสังหารตอนโตไปหาอาวุธก็อย่าลืมเอาไฟฉายไปนำ
เอาไปไต่กบบ่ครับ
จับมาต้มเป็นตาแซ่บคักเว้ยเฮ้ยบ่แม่นบักห่ามึงนี่ให้เอามาส่องหาหลักฐานแหมโอ้ยเปิดเป็นโหมดอันนั้นแหมแสงสีม่วงๆแหมอะไรก็ ยู วี นะแหม
โหมด ยู วี แสงสีม่วงบ่ใช่ล่ะเบิ่งแน่ดู หึ โอ้มันส่องเห็นรอยเลือดน้ำตัวนี้แหมอุ้ยอุ้ยห้อยเกิบผู้ใดนี่อุ้ยบักฆาตกรแน่นอนเลยย่างไปทั้งพี่ มันบ่ฮู้โตมันเหยียบเลือดไปน้ำบ่ ย่างไปเบิ่งจากห้อยเกิบแล้วผู้ชายแน่นอนเลย
เฮ้ยแม่นแล้วเนาะในหันมีแต่ผู้ชายแม่วะ
<laughs> มันต้องเอาอาวุธออกมาถิ่มแน่นอนเลยเบิ่งจากสภาพศพแล้วเลือดออกปานนั้นมึงเอาหยังจ้วงท้องมันแน่ๆเลยพอเราได้หลักฐานแล้วจังไปสอบปากคำเพิ่มเฮ้ยอย่า อา มีดทำครัวบ่อาวุธสังหารเรียบร้อยหรือว่าเป็นพนักงานของร้านเอามีดในครัวมาสวบท้องบ่ แต่ว่าผู้ใดก็ถือมาได้เอามาแต่เฮียนจังซี่เอาล่ะบัดแต่นี้ขอค้นโตหน่อยเด้อครับเด้อพ่อใหญ่โอเลี้ยงเอ้ยโอเล็กคันซันดอก <laughs> นี่อุ๊ย มีนาฬิกาที่มีชื่อย่ออักษร วี เอ็ม บ่ ห่วย ผู้ใดน้อ วี เอ็ม เอาล่ะตอนนี้เราได้หลักฐานก็คืออาวุธสังหารนี่เป็นมีดปอกบักม่วงและการในโตของพ่อใหญ่โอเล็กนี่มีนาฬิกาเก่าเก่าคักขนาดแต่ว่ามีอักษรเขียนไว้ว่า วี เอ็ม อาจสิเป็นฆาตกรก็ได้เอาล่ะฮอดเวลาสอบปากคำต่อบานเตอนี่เริ่มจากผู้ใดก่อนน้อเอาเอาพนักงานของร้านนี่แหละอยู่บาร์นี่เอาเอาคุณบาร์เทนเดอร์ครับผมขอสอในเด้อครับ
เอ่อได้เลยครับผมได้เลยเมื่อวานนี้ครับผมยามแลงนี่ล่ะมีทรายมาจากร้านขายเนื้อครับผมเขาบอกว่าพบเรื่องน่าสงสัยฟังไปฟังมาแล้วผมก็ว่า บ่มีอีหยังเลยครับ เอ่อแล้วก็หลังจากนั้นพนักงานทำความสะอาดของร้านเรานี่แลนมาบอกว่าเขาพ้ออีหยังบ่ฮู้อยู่หลังร้าน
ตอนเราแลนมาฮอดนี่หน้าตาเราซีดคักปานไก่ต้มนี่ล่ะครับ
ผมนึกว่าเราพ้อผีปอบมาแหม
อ่าโอเคข้อมูลนี่ถูกต้องตามที่รายงานจากจ่าว่าคนเมี้ยนร้านเนี่ยนะเป็นผู้พ้อศพเป็นผู้แรกอยู่หลังร้านอ่าถูกต้องต้องสอบปากคำเพิ่มก่อนเอาพ่อใหญ่นี่แหละหัวเธอคักเด้
เว้ยได้ยินเด้อเถิกเถิกยังน่ะเสี่ยวกันบ่เฮาน่ะเออ
อ๋ออ๋อขอโทษครับผมโอ้ยอันผมขอสอเนี่ยครับบ่ทราบว่าชื่อหยังครับ
เฮาซื้อเยเกอร์ซะฮะเย็บ
อ๋อหวัดดีครับผมพ่อใหญ่เยเกอร์บอก
เออเมื่อวานนี่เฮามีหลายเรื่องให้ฉลองกันเลยเฮาก็จัดไปสี่ลังพุ่นล่ะครับ
เบียร์บ่ครับ
น้ำตาลสดครับ ที่เฮาได้ฉลองกันก็ย้อนบักโอเล็กนั่นแหละครับมันดีใจหลายมันได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นจนบอกผมว่าอยากสิใช้หนี้ผมให้เบิดเลย ผมบ่ฮู้เลยว่าไผอยากให้บักโอเล็กมันตาย
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับผมจากข้อมูลพ่อใหญ่เถิกนี่ฮู้จักกับคนตายอ่าน่าสงสัยเป็นหนี้กันพร้อม
เฮ้ยโตสีมาสอปากคำเฮาแม่นบ่
อ๋อครับ
ข่อยชื่อวาซินโมรินเด้อ
อ๋อโอเคครับวาซินโมรินครับผม
ผมบ่พอใจหลายที่บักโอเล็กมันเลื่อนขั้นขึ้นมาเพราะว่ามันเลื่อนขึ้นมาแล้วบักเอสมันก็ตกงานไปเลยโอ้ยผมเลยอยากงองบางมันอีหลีและก็นาฬิกาเป็นของครอบครัวผมตั้งแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่อีพ่อมาฮอดผมนี่เลยผมอาจสิเบ้ามากเกินไปแต่ผมบ่มีทางฆ่าบักหมอนี่แน่นอนผมว่าไปสอบักตีมั่วดีกว่าบักนี่เฮ็ดโตแปลกๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
ในนาฬิกามีอักษรย่อว่า วี เอ็ม วาซินโมรินพอดีเลยโอเคแต่ว่านาฬิกาของพ่อใหญ่วาซินนี่คือไปอยู่นำพ่อใหญ่โอเล็กได้วะเดี๋ยวสอบผู้อื่นต่อบัดนี้ ปาดทั่วทรงผมเมียอ่าผมขออนุญาตสอบปากคำหน่อยนะ
ผมนิคตะครับ
ปาดทั่วเสียงมันคือรอแท้วะ
เรามาเพื่อฉลองการเลื่อนตำแหน่งของโอเล็กครับ ผมกับเขานี่ทำงานด้วยกันมาสิบกว่าปีแล้ว ว่าอยากจะเชื่อเลยว่าเขาได้ตายไปแล้วผมไม่แน่ใจว่าไอ้สารเวนซาฮาเยฟได้ฆ่าเขาหรือเปล่าเพราะว่าโอเล็กเองก็มีหนี้อีกเยอะที่ค้างอยู่
โอเคครับข้อมูลมีประโยชน์หลายครับคุณนิคตะขอบคุณหลายๆครับอาริกาโตกเตมาสมิกตุมีซูซูกิเดอโอเคจากข้อมูลก็เริ่มมีคนน่าสงสัยอยู่สองคนก็คือใส่หมวกเพราะว่านาฬิกาเราอยู่น้ำศพแล้วก็พ่อใหญ่หัวเถิกทั้งหน้านี่จากการสอบปากคำคนญี่ปุ่นวังหันเขาบอกว่าเป็นหนี้เป็นสินกันอยู่อ่ามีมูลสองคนนี่น่าสงสัย เอ่อสวัสดีครับผมขออนุญาตสอบปากคำนะครับคุณชื่อหยังก่อครับ
สวัสดีครับผมชื่อตีมั่วซุ่มนั่นมันบังคับผมให้มาผมน่าสิอยู่เฮียนตอนนี้อีพ่อผมป่วยอยู่ก็ได้แต่ว่าผมเห็นคนเมียนล้านเนี่ยทำโตน่าสงสัยครับ หมอนั่นมันมาซอมเบิงซุ่มผมตลอดเลย คือจังมาแอบฟังนี่ล่ะครับผม
อ๋อโอเคครับผมคนทำความสะอาดเนาะมาซอมเบิงบ่มาลี่ฟังบ่เอคือจังได้มาลี่ฟังเนาะเอาละเหลือคนสุดท้ายอยู่ในห้องครัว โอ้ยคือฝรั่งแต่ละ cleaner ว่าซั่นวะเอออ่ะขอสอนนะครับพ่อใหญ่ cleaner ไง
มันแปลกมากครับ ตอนที่ผมเอาขยะไปทิ่ม ผมเห็นประตูโกดังมันล็อกไว้ แล้วก็กุญแจเสียไปไสบ่ฮู้ผมเลยย่างอ้อมร้านครับ หากุญแจว่ามันตกอยู่ไสแล้วผมก็ย่างไปพ้อศพครับอยู่หลังร้านตอนที่ผมเห็นนี่รู้สึกว่าผู้ตายมีปากเสียงกับผู้ชายที่ใส่หมวกเบเล่ตอนเล่นไพ่กันครับผม
เบเล่บ่ครับอ้าวบัดแต่นี่มันเป็นทรงจังไดล่ะครับหมวกเบเล่
เอ่อทรงมันสิคล้ายๆหมวกเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็คนไปตีกอล์ฟไหมครับทรงนี้ล่ะครับ
อ๋อครับครับโอ้ยบ่ฮู้จักผมบ้านนอกแหม <laughs>
โอเคเราสอบปากคำหมดแล้วครับทั้งหกคนรู้สึกว่าคนที่น่าสงสัยที่สุดน่าจะเป็นวาซินโมรินพ่อใหญ่ใส่หมวกทั้งหน้านี่แหละเพราะว่าจากการสอบปากคำนะเขารู้สึกไม่ค่อยพอใจเหมือนพ่อใหญ่โอเล็กที่ตายไปแล้วก็มีนาฬิกาของเขาอีกอยู่กับคนตายพ่อใหญ่อันคีโน่แม้คนทำความสะอาดก็บอกว่าเห็นคนตายมีปากเสียงกับพ่อใหญ่อันนี้ล่ะผมว่าแม่นแท้ๆพ่อใหญ่นี่ละวาซินโมรินเอาล่ะได้เวลาไปรายงานกับจ่าบีคอปกัน <laughs> สื่อเล่าแม่
เอาละโตตัดสินใจว่าจังใดล่ะจากข้อมูลน่ะ
เอ๊ะ โอ้ต้องเลือกปล่อยคนบริสุทธิ์บ่ผมว่าคนที่บริสุทธิ์ที่สุดน่าจะเป็นพนักงานทำความสะอาดเขาไปเจอศพคนแรกเขาไม่น่าฆ่านะผมว่าเพราะว่าไม่ได้รู้จักกับผู้ตายเป็นการส่วนตัวแต่คนอื่นเนี่ยน่าสงสัยโดยเฉพาะพ่อใหญ่ไอ้โมซินอะไรนะวาซินโมลินอ่ะ ผมเลือกนี่แหละอะคนทำความสะอาดกับพ่อใหญ่ตีมัวแล้วกันอะ โอเคทั้งสองคนเป็นคนบริสุทธิ์ครับเลือกนี่แหละครับผม
เขาได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วว่าผู้ตายอาจสิดับแนวเวลาเจ็ดโมงเช้าเด้อปืดพนักงานทำความสะอาดบอกว่าแขกทั้งเบิดเนี่ยออกจากร้านก่อนเวลานั้นซุมเขาบ่น่าไปไกลหาแถวๆนี้เบิ่งเด้ออาจสิมีหลักฐานเพิ่มเติม
หาสถานที่กระทำผิดกฎหมายในบริเวณสวนกันเหรอบอกว่าเล่นไพ่ทะเลาะกันใช่ไหมมันก็ต้องเป็นที่ที่นั่งตรงนี้ปะ ตรงนี้หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอ่าผมว่าใช่ นี่ไงไพ่ที่นี่เปล่าอ่าสอบปากคำ ตัวตีหัว ฆาตกรหลอกคุณได้คุณตัดสินใจผิดฮะ ฆาตกรหลอกคุณได้กันเหรอ เข้ากระบาลเต็มๆเลยผิดคนว่ะทุกคนแสดงว่าไม่ตีมูคนทำสะอาดเหรอเพราะงั้นบาร์เทนเดอร์ไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้วอะคือบาร์เทนเดอร์ไม่ได้เกี่ยวผมคิดว่าเอาแล้วไงผมปล่อยบาร์เทนเดอร์กับนิคาตะนะครับปล่อยบาร์เทนเดอร์นิคาตะไป โอเค ผมไปถูกไหมถึงตีหวยไม่ดีกูอย่าเด้อ ผมว่าน่าจะถูกแล้วล่ะทีนี้ อ่าสอบปากคำผู้ต้องสงสัยมันสามารถดูร่องรอยได้ป่ะว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่นี่ ตรงนี้แหละปาร์ตี้นี่แหละตรงนี้ปาร์ตี้ที่มันทะเลาะกันฉลองกันที่นี่แหละแสดงว่ามันอยู่ในผู้ทำความสะอาดหรือเปล่าวะเออเดี๋ยวนะเขาพูดถึงโกดังไม่ล็อกล็อกโกดังไหนเอาล่ะฉันก็สอบจากคำพี่ก่อนเลยแต่พี่ไม่ใช่ขอคุยด้วยหน่อยพี่
พวกเรานั่งกันที่ศาลาข้างนอกร้าน ตอนนั้นเหล้าหมู่เฮาเบิด อันบักตีมัวเลยอาสาสิไปเอาเหล้าเพิ่มให้ที่บาร์ แล้วก็บักโอเล็กก็ขอไปเข้าห้องน้ำทั้งหลังร้าน ส่วนพ่อใหญ่เยเกอร์เนี่ยหลับไปแล้วข่อยเลยถึกทิมให้นั่งปวดกกดากอยู่กับบักอันนิคตะนี่แหละครับ
ตีมัวอาสาไปเอาเหล้าที่บาร์แล้วก็ตอนนั้นโอเล็กก็ไปเข้าห้องน้ำพอดีพ่อใหญ่เยเกอร์นี่หลับโอเคน่าสิไปฆ่าพอได้แล้วก็นิคตะก็ต้องถูกตัดออกไปเดี๋ยวไปสอบพ่อใหญ่ตีมัวเพิ่มจักหน่อย
ตอนผมไปที่บาร์เพื่อเอาเหล้าเพิ่ม ผมเห็นอันคนทำความสะอาดย่างไปที่หลังร้าน เขาดูซ่อนอีหยังบางอย่างไว้ในเสื้อเด้อาจสิเป็นอาวุธก็ได้ ผมว่า
คนทำความสะอาดบ่เอ๊มันแมนอยู่บ่วะแต่ว่าที่เฮาเลือกและถือทุบหัวไปนี่ก็มีพ่อใหญ่ตีมัวนำเด้เอาละบอกคนทำสะอาดกับตีมัวนี่ละสองคนนี่ละผมว่าเดี๋ยวเราไปสอบคลีนเนอร์ก่อนละกันครับ
พวกเขาแยกย้ายกันเวลาประมาณหกโมงเช้าครับ พวกนั้นเฮ็ดหมุนอุยปุยไปเบิดเลย ผมก็เลยออกไปสูบยาทั้งนอกร้านครับ แล้วเห็นแขกคนหนึ่งย่างไปหลังร้าน ถ้าผมจำบ่ผิด น่าสิเป็นคนที่ชื่อตีมั่วนี่แหละครับผม
เอาละตีมัวก็ใส่บักคลีนเนอร์คลีนเนอร์ก็ใส่ตีมัวเอาละหนึ่งในสองคนนี้เป็นแน่แท้เลย เดี๋ยวไปสอบพ่อใหญ่หัวเถือกเยเกอร์ก่อนเดี๋ยวเด้อ
ตอนนั้นเริ่มแจ้งจางปางแล้วทั้งนอก บักตีม่วนเลยส่วนหมู่เฮานี่ไปนั่งต่ออยู่ศาลาทางนอกร้านครับพอย่างไปฮอดครับ ผมบ่ไหวครับนอกพอดีหลับทั้งโต๊ะเอะไปเลยครับผม พอตื่นขึ้นมา ผมก็บ่เห็นโอเล็กแล้ว แต่ว่าหมู่เฮาก็ยังจวดต่อครับไหวครับ จัดต่ออีกขวดสองขวดพุ่นละครับท่านได้กลับ
จากข้อมูลนะฮะน่าสงสัยก็คือคนทำความสะอาดอีกคนหนึ่งที่ตอนแรกว่าจะปล่อยไปด้วยกันคือพ่อใหญ่ตีมัวพอคนนี้เขาโบยกันไปโบยกันมานะโอเคเราจะปล่อยพ่อใหญ่วาซินโมรินกับพ่อใหญ่อ่าเยเกอร์เยกอนะครับผมไปนะ ไป จะตีหัวหนูเด้อเข้าใจบอ เข้าใจบอจ๊ะ
เอาละตอนนี้เฮาเปิดโกดังเก็บของได้แล้วเด้อโตสามารถเข้าไปค้นหาเบาะแสในหันได้เด้อ
ค้นหาที่เก็บข้อมูลเหรอโกดังบ่ว่าแต่โกดังอยู่ไสไม่ใช่อยู่หลังร้านติ ตรงนี้บ่เนาะอยู่ห้องครัวหรือเปล่าอ่านี่เด้ห้องนี้เปิดแล้วนี่เด้เออยางเขามาเบิงอ่า คือเฮ้ย อะไรเนี่ย แฟ้ม เอ้าเจอแฟ้มเฉยเลย ไปกับพริบ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อตู้นี้แหละมั้งครับ ใช่ไหม เอ้าว่าแมนบ่มันดีอยู่ใส่วะของอีหยังวะ มันอยู่มองใดล่ะเธอตู้ก็บ่แมนไอ้นี่ก็บ่แมนไอ้นี่ก็บ่แมนอันนี้แมนบ่จะ จดหมายน่าสงสัยเอาหามึงเอ้ยอยู่มองนี่ ไหนอ่านดูสิ ผู้บัญชาการตามคำสั่งของคุณผมรู้เรื่องของโอเล็กหมดแล้วผมยืนยันความสัมพันธ์ของเขากับ เค จี พี จะต้องตายวันนี้อาคาลิสตันที่เป็นอิสระจงเจริญ ตีมัวโอ้โห ตีมัวมึงคือฆาตกร จับฆาตกรอ้า ตีมัวมีแค่มึงนี่แหละทำไมกูสืบมึงไม่ได้กูยอดนักสืบจริง เออผมขอถอนคำพูดครับผมหัวก็เป็นนักสืบวันนี้แหละครับผม มึงใช่ไหมที่ตีหัวกูบักตีมัว <laughs> จับมึงเลยบ่ต้องเว้า
เอาละผมเองแหละเป็นคนที่ฆ่าหมอนั่นอย่าสงสารมันเลยมันเป็นพวกสนิทเมียของผมและคนบริสุทธิ์อีกหลายที่ต้องมาติดคุกเพราะไอ้พวกสารเลวนั่นไอ้รัฐบาลเวรนี่มันทำให้ประชาชนต้องมาเป็นศัตรูกันใครก็ตามที่ยอมทำตามรัฐบาลบ้านี่ต้องได้รับโทษจากพวกเรา กำปั้นโลหิต
ก็คือไอ้ตีมัวเนี่ยมันแค้นครับแค้นรัฐบาลแล้วก็แค้นไอ้พวกเนี่ยที่ทำให้เมียเขาแล้วก็ผู้บริสุทธิ์อีกหลายคนต้องติดคุกชิบหายแล้วคืออุดมการณ์ผมเข้าใจนะว่ารัฐบาลเนี่ยที่มันไม่ดีแม่งควรโดนเว้ยแต่แบบไม่ได้มีมันไม่มีใครสมควรต้องตายแบบนี้ปะวะไปฆ่าเขาแบบนี้เนี่ยนะ แต่ ลูก เพราะว่าผมอะอยู่ฝั่งไอ้กำปั้นโลหิตอย่าลืมนะก็คือฝั่งเนี้ยฝั่งปกปิดกำปั้นโลหิตเลย ถ้าผมจะเป็นจ่าปืนที่ดีผมต้องจับกุมเขาเพราะเขาเป็นฆาตกรไว้เขาคือคนที่ฆ่าคนมันคือฆาตกรควรติดคุกแต่ถ้าผมมองเส้นเรื่องของผมแบบผมต้องปกปิดเขานะเอาไงดีวะแต่ไม่ก็เลือกเป็นเป็นฝั่งนี้ไปแล้วอะเราไม่เอารัฐบาลนี้แต่วิธีนี้มันไม่ถูกต้องนะเว้ยตีมัว มึงไม่สามารถที่จะไปฆ่าเขาแบบนั้นไม่ได้ มึงทำงี้ทำไมวะกูต้องมาช่วยมึงเนี่ยนะถ้ากูโดนจับได้กูซวยไหมเนี่ย เอาวะผมจะปกปิดไว้ทุกคนไม่รู้คนอื่นเรื่องเรื่องเป็นยังไงนะแต่ผมต้องปกปิดตามเส้นเรื่องของผมเพราะผมเลือกฝั่งนี้ละ ไอ้ตีบัวมึงเอ้ยให้กูเจอหน้าเขามึงกูจะต่อยสักสองทีสามทีกันมาคามึงนี่เอาปกปิดไป
อะไรนะนายจะปล่อยฉันเหรอ เอ้ยกำปั้นโลหิตจะไม่ลืมนายเลยเพื่อน
หลักฐานที่คุณนำเสนอชี้ชัดถึงผู้กระทำผิดในการฆาตกรรมเมื่อจ่าบุ๋ยคอป ไม่ชินชื่อนี้จริงว่ะแต่กุญแจมือคลีนเนอร์พยายามโน้มน้าวการตัดสินใจของคุณทั้งน้ำตาเขาต้องเผชิญกับโทษหนักและยาวนานแต่คุณรู้ว่ามันจำเป็นเนื่องจากมันเป็นเรื่องของการกบฏ โอ้ ไม่คลีนเนอร์คนทำความสะอาดต้องรับแพ้ว่ะเนี่ยเอ้ยแล้วผมก็เลือกฝั่งนี้มันขัด คือวิธีการเนี่ยรัฐบาลไม่ดีผมเข้าใจแต่วิธีเนี้ยมันคือการมีแพะรับบาปมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องว่ะเชื่อแต่ผมเลือกไปแล้วอ่ะเพราะผมต้องเลือกตามเส้นเรื่องของผมอ่ะผมรู้จะจบยังไงที่ผ่ายเอ้ยขอโทษนะทุกคนมันดูไม่ดีอันนี้บอกทุกคนมันไม่ถูกต้องนะทำตามหน้าที่ต้องสุจริตนะที่จริงหน้าที่คือหน้าที่นะผมควรที่จะจับเขาว่ะเชี่ยอยากลองเดินเส้นเรื่องดูนะทุกคนอย่าด่าผมนะโอเคมันคือเกมนะทุกคนอีแค้นตัวเอง อ่ะไปต่อ โอ้ได้เงินมาครับผมเขาเราเข้าข้างกับป้าเลยเพราะเราอยู่ฝั่งนั้นจริงๆครับเพราะผมเลือกตั้งแต่แรกแล้วโอเค กลับมา ทำงาน จากการสืบที่เหมือนไม่ได้สืบ <laughs> สืบตอนไหนวะโอเคกลับมาทำงานครับ
อ่าสวัสดีครับจะตรวจสอบก่อนนะว่ามีอะไรแตกหักบ่อ่าบ่มีนะแมงงองแงงนะ
โอ้โอ แพะเทวดาบ่ตีงคิงตัวหนึ่งเอาแล้วกูจับมึงก่อนเลยเดี๋ยวบ่ดิ
โอ้ สองโตเลยเออว่าจังไดลูกโอ้ยแนนซี่วะนี่ลูกซื้อแนนซี่วะนี่ <laughs> มึงบ่รอดแท้ละครับแต่ว่าขออนุญาตเบิ่งหน้าก่อนโอ้รูปถูกอยู่นะเนี่ยตรงกันหมดนะเอาเอาไม่ตรงกันเรียบร้อยมึงอย่ามาตัวกูเด้อน้ำหนัก สี่สองสี่ศูนย์เบิ่ง
โอเคน้ำหนักผ่านอยู่เอาออกจากรถก่อนเลย ระวังมันเนี่ยครับประสันว่าเอ้ยระวังระเวิงอะไรโอ้
ยนิ่งกิ๊กเลย
จดจดอุ้ย เดี๋ยวนะ มันคืออะไรอ่ะ มันคือมันบั๊กเหรอ อ๋อมันคือสลักงูนี่เดี๋ยวงูงูนี่อ้าวงูแมวเซาหรือแมงงองแงงอ่ะ แพะสามเอ้ยมันไม่นับเป็นแพะไม่ได้ไงทุกคนมานี่เลยพอไงเจ้าบอตะขึ้นจังหลายจับก่อนเลยครับจังวากันจับกุมจับไปก่อนเรียบร้อยเดี๋ยวจังไปตรวจเด้อ <laughs>
แฮ่แฮ่มานี่เลย
ตรวจของหน่อยนะจ๊ะโอ้โออะไรครับเนี่ยแอลกอฮอล์ป้าโถมานี่เลยโบะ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 จักอันอีกอันนึง
อ่าแอลกอฮอล์อีกอันหนึ่งเรียบร้อยไหนมีในรถอีกบอตรวจสอบเปิงแน่เด้อเอาอยู่พี่หวัดดีจะเอาหวัดดีสิขึ้น
มาดีหวัดดีหวัดดีหวัดดีดีตีตีมานี่เลยแอลกอฮอล์บอกอีกอันหนึ่งมา ที่เอาไปใส่จ้าฮะ อันนี้มีบอ ตรงกันชนมีบอไม่มีบออันในกระโปรงรถมีบอ
เอ้าดีเด้เอ้รีบไปใส่ใดอันหนึ่งอ๋อ ลาบซาบเรียนรวยถังนี่มีบ่ครับถังอันเดอถังนี่บ่ไม่บอกอันเดอล่อบ่มีบ่ล่อล่อบ่มีโอเซเรียบร้อยตรวจเบิดแล้วไม่มีอะไรหลงเหลือแล้วเพราะไงแม็กซิมอฟครับฝากเมียนเด้อ
เอ้ยได้ข่าวไปสืบคดีมาเหรอ คือว่าถือตีหม่องฟังลำมา
ข่าวมาไว้นะเจ้าเนาะอย่าไปบอกไปได้ถึงบ้องมาเถื่อหนึ่ง <laughs> เอาเมียนของก่อนเจ้าเออ
เดี๋ยวเมียนหายคุกเค้กคุกเค้ก เรียบร้อยลอยเศร้า เอ๊ะ จุดซ่อนของเถื่อนยางหน้าขวาเอ้าตรวจไม่เจอเหรอยางหน้าขวา
อันนั้นล่อบ่มีบ่ล่อล่อบ่มี ว้ายตายแล้วครับพลาด ไฟหน้าแตกอันนึงนะครับเด้ออ่าแล้วก็เดี๋ยวขอตรวจเบิ้งได้นะครับเด้อในนี่มีรียังไม่บอ น้ำหนักสองศูนย์สามศูนย์กดเบิงก่อนแมนบอ โอเคบ่เกินถือว่าได้อยู่ เอ เอ็กซ์ บี สามหนึ่งห้าแปด เอฟ เอฟ สามหนึ่งห้าแปด โอเคทะเบียนหน้ารถถูกต้องยี่ห้อรถเป็นอาซัมเจ็ดสองอ่าเบิงก่อนครับแมนบอนี่อ่า น่าจะใช่อยู่รุ่นนี้แหละอาซัมเจ็ดสองโอเคถูกต้องกระจกข้างหายไม่แต่แต่อันนี้ครับกันซนก็หายนี่กันซนข้างหลังนี่เสียไปแล้วนี่โอ้ยเอายางแปรอีกโอเคไม่มีอะไรผิดกฎหมายระเบียบการเข้าเขาเข้าไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าสภาพรถเขาเกินสามนะครับเขาบ่ได้เด้อน้ำหนักบ่เกินทะเบียนป้ายทะเบียนรถถูกต้องประเภทรถถูกต้องรายการสินค้าเบิ่งก่อนฟางกระแท่งสามกระสอบสองโอเค รูปถ่ายก็ถูกต้องแต่อันอื่นผิดนะครับเราไม่ให้เขาเข้านะครับบออนุมัติ นี่ กลับไปซะเจ้าเข้ามาได้เออบ่ต้องจมบ่ต้องจมไม่ต้องบ่นนะครับขึ้นไปเลยเมียบ้านเจ้าซะอือมาคันต่อไปมาโลด เออร้อยหกสิบถือว่าทำได้ดีหมูเดี๋ยวอันเดอร์หมูมันตีงขี้งบออ่าโอเคโอเค ถือว่ายังขยับอยู่ขอดูเอกสารได้บ่ลงรถพร้อมครับลงมาเลยโอเคตรวจสอบชื่อในเอกสารให้หมดก่อนหมูสองตัวเอ้าชื่อตรงนี้ไม่ตรงอีกแล้วน้ำหนักสี่หนึ่งเก้าศูนย์ขออนุญาตเบิ่งก่อนครับหนักหมูหนักเกินบ่อู้ยเกือบเป็นเกินนะมึงหมูสองตัวนี่เกือบแล้วเกือบแล้วไม่อนุมัตินะครับ เป่าสิบดอลลาร์เด้อไอายขอได้เด้อ เออของแท้เออเปิดให้หมดเลยของมาแล้วขออนุญาตไปตรวจสอบของเลยนะครับรายการสินค้าสบู่หนึ่งกระเป๋าห้าถูกต้องน้ำหนักหนึ่งห้าสองศูนย์นะเอาของขึ้นรถให้เรียบร้อยหนึ่งห้าสองศูนย์มาละ เอ้ยรอดอยู่รอดอยู่แล้วก็ประเภทรถนะครับซาเวดเดี๋ยวเด้อ เหมือนในรูปมันจะมีท้ายนะด้านกันอ้าวท้ายเสียจันเดอ่า กันชนหายไปหนึ่งนะจ๊ะข้างหลังนะนั่นใส่ได้มันแตกว่ะโอ้นี่มันแตกนี่มันแตกเห็นป่ะนี่โอ้โหกระบอกไม่เห็นกระจกแตกแล้วเนี่ยเรียกความเสียหายครับแค่แค่สองอย่างเข้าเมืองได้อนุญาตให้เข้าได้ครับผมเอ๊ะเดี๋ยว โอ้โหแตกอันบักใหญ่เลยข้างหลังไม่เห็นที่ไหนเรียบร้อยกระจกแตกครับ แบบนี้ก็คือมันเป็นแค่สองประเภทใช่ไหมถึงแม้จะแตกสองอันก็ตามก็ไปได้อยู่ดีนะครับปหอดสามอนุมัติครับแค่กระจกแตกเฉยๆไม่มีอะไรผิดกฎหมายโชคดีนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะทะเบียนผมเช็คยังวะเดี๋ยวเราจะไม่เช็คทะเบียนไอ้ เอ็กซ์ แซด เจ เลยนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเออโอ้ได้อยู่โอเคถือว่าเป็นคนดี <laughs> ขออนุญาตตรวจสอบสภาพรถนะครับอ้าวกระจกมองข้างไปใส่แล้วรุ่นนี้กระจกโอ้โหไฟหน้าแตกหนึ่งกระจกแตกหนึ่งบานตรงนี้ข้างหลังแตกอีกครับไฟแตกข้างหลังอีกอันหนึ่งขออนุญาตเบิ่งของก่อนนะครับเด้อขออนุญาตจดก่อนจดจดจดไม่มีแมงงองแงงนะไม่เห็นมีนะจ๊ะเอาประเภทรถไม่ถูกเด้อตะกาสาเป็นรถบรรทุกก็รถคันน้อยมาเจ้าโอ้ตายเรียบร้อยสินค้าก็ไม่ถูกต้องนะปูนซีเมนต์มีแค่สองแต่ว่าเขาบอกว่าปูนซีเมนต์มีสามจะดูทะเบียนข้างหน้าโอ้ยหักรายวันเฝ้าหักเท่าไหร่ทะเบียนทะเบียนก็ผิดนะจ๊ะทะเบียนเลขที่ก็ผิดนะน้ำหนักรถเก้าเก้าศูนย์เบอร์ซอลองดูสิโอเคน้ำหนักไม่เกินนะจ๊ะไปมาได้ครับ
คันน้อยๆหนึ่งเมตรจดมารุ่นคันบักไงบุญนะเบิ่งเกืองอยู่ก็ได้ร้อยหกสิบเด้อ ดึง เอ้า ชิบหายอะไรเนี่ยระเบียบการอ๋อลืมติ๊กระเบียบการสมัครกระจกหายอ๋อกระจกมองข้างสองอันเออว่าลืมโอ้ my god ไม่เห็นกระจกมองข้างสักอันเลยถ่ายแล้วโอ้โหบาพลาดอะไรอีกครับเนี่ยแต่คืนนี้เราจะขนของผิดกฎหมายไปด้วยนะครับผมให้มันเสร็จไปเลยแล้วก็นักโทษสองคนเดี๋ยวผมขนไปเลยครับผู้ใดที่ออกมาดักซุ่มยิงก็ออกมาเด้อถ้าเจ้าบ่ย่านเสียงปืนค่อยน่ะ <laughs> แต่ละ part เนี่ยเฮ้ยมันต้องดักแล้วมั้งเนี่ยอย่าแยกหน้าต้องดักได้เลยปั๊บปั๊บอ่าดักซุ่มโจมตีจริงด้วยจอนี่จอนี่อ้อยอ้อยอ้อยอย่าเบ็ดอ้อยอ้อยโจลบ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 มานี่เลยปะคนซุ่มโจมตีบัว ไอ้ นี่ตาย นี่ โอ้โหความแม่นยำอย่าหาว่าไม่มีเสียงปืนอื่นมาแต่ไปปืนพกเจอกันโป้โป้โป้ปิ้วปิ้วปิ้วโป้โป้นี่เป็นไงปืนน่ากลัวเป้าโป้ปิ้วปิ้วปืนน่ากลัวเป้าเรียบร้อยก็แค่นั้นแหละโอ้โหโอ้โห มีแต่เหล้าบุหรี่ยา เออเนี่ยกระสุนดูพี่เขาเป็นตัวอย่างที่เนี่ย โอ้โหเหล้ายาปลาปิ้ง <laughs> โอ้ยกระสุนมีผู้เดียวหวัดดียามค่ำยามแรงครับอ้าวผมเอานักโทษมาให้ครับผมโอ้สามสามเก้าสวยขอบคุณหลายๆครับฝากได้เด้อมาทุกคนได้เวลาซื้อปืน เอ เค กันแล้วว่าจัดไป นี่เราได้มันแล้วก็กระสุนปืน เอ เค อีก จัดไปหนึ่งสล็อตได้มันมาแล้วนี่ เอ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ นัดเอาเลยไงมีคนลุ้นใช่ไหมครับว่าเสียงปืนกระบอกนี้ <laughs> มันจะเป็นยังไงอย่าว่าแต่ทุกคนลุ้นเลยผมก็ยังลุ้นตัวเองเลยกูจะทำเสียงปืนยังไงวะเนี่ยมาแล้วครับมาส่งของกลางหน่อยครับ โอ้โหของกลางโคตรไม่คุ้มเลยเจ็ดสิบเจ็ด <laughs> นะมาฮอดละครับกลับมาฮอดแล้วสภาพรถยังไหวอยู่เด้อขอนอนก่อนสิบ่ได้นอนตาแดงก่ำเลยเดี๋ยวจะตรวจไม่ไหวนอนก่อนนอนก่อนเออ นอนกันเออตาดูตาตาค่อยๆขึ้นเหลืองแล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้วยังไงมันจะถึงไหนถึงบ่บอกเอ้ยได้แค่นั้นล่ะโอ้ยไม่เพียงพอไม่พอเพียง โอเค
ยังไง part นี้ขอจะจบไปที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับหากใครถูกใจชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละกันขอโทษที่ให้รอนานมากๆเป็นเดือนถ้าใครอยากเห็นโปรเจกต์นี้ต่อไปเรื่อยๆยังไงฝากกดไลค์แล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดีทุกคนครับ